ยังไงเพื่อน โอ้ มาเบ็ดยี่ไปคนดู เกลือเกินต้าน จังหวะนี้ ไหลไป อืม ยังไงเพื่อน โอ้โห มันก็ไหลอยู่นะ แต่ว่ามันไม่คุ้มเลยคุณดู ตอนนี้เหลือสามร้อยนะครับ มา ลองซื้อดูแล้วกัน สักเบ็ดสองบาทแล้วกันเบ็ดต่ำสุดเลย สองร้อยบาท ซื้อสองร้อยบาทไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า สิบห้าหมุนฟรี ไปรับชมกัน อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องรีรันนะครับผม วันนี้นะครับก็พามาเล่นค่าย SG หรือว่า Spade Gaming นั่นเองนะครับผม ก็เป็นเกมสงกรานต์นะครับ ก็ผมเคยเล่นไปแล้วมั้งนะครับผม วันนี้กลับมาอีกรอบนึงนะคนดูนะครับผม โอเค วันนี้นะครับมาด้วยทุน หนึ่งพัน บาทนะครับผมไม่รู้ว่าช่วงนี้นะครับใกล้สงกรานต์แล้วไม่รู้เกมแบบเนี้ยประเภทสงกรานต์อะไรเงี้ยมันจะแจกหรือเปล่านะคนดูนะครับผม โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะคนดูนะฮะ โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวปรับเบ็ดก่อนนะครับผม โอเค เป็นสิบบาทแล้วกันนะ โอเคนะครับผมไปลุยกันเลย รอบที่แล้วเกลือจัดเลยนะครับ แต่รอบนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ซื้อก็เกลือนะครับ ปั่นก็เกลือเหลือจะเชื่อเลยคนดู เฮ้บ เอาหน่อยเพื่อน สวย บางทีถ้าซื้อไปก็ไม่ค่อยจะคุ้มนะเกมนี้นะครับผม ต้อง scatter สี่ตัวนะครับ ถึงจะเข้าหมุนฟรีนะ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ สี่หรือสามวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสี่นะ เฮ้บ คิวโอ้โหถ้ามีคิวได้หลายต่อเลยเนี่ยเป็น วาย ฟีเจอร์คล้ายๆพวกสาวถ้ำหรือว่าใช้เซนบินอะไรประมาณนี้นะ พวกกิเลนอะไรเงี้ยคล้ายๆกันนะครับผมเปลี่ยนจากตัวธรรมดาเป็น วาย อะไรเงี้ยนะครับ นอกฟรีก็พอได้นะคุณดู เฮ้ย ได้ยินเสียงช้างไหมเมื่อกี้ ช้างลงช้างเป็น scatter นะครับผม โอ้ เกลือจ้าดคุณดู โหเธอเกลือเกินนะครับผม โอ้โหเอาแล้ววายมาแบบนี้คุณดูยังไงครับ ไหลไปจังหวะนี้โอ้โห เฮ้บ สวย scatter ขาดตัวเดียวนี้ลงหน่อยเพื่อน โอ้ โหเธอเกลือเกิน จำจ้าด ยังไงครับ อืม ยังไง สองคอมโบ เอาและการเชื่อมต่อล้มเหลวฮัลโหล ลี มาต่อครับผมยังกล้ามเลย อยู่ดีการเชื่อมต่อล้มเหลวให้ตายเดี๋ยวพวก มา สิบห้าหมุน ซื้อแปดร้อย ไม่คุ้มนะครับค่ายนี้ซื้อไม่ค่อยจะคุ้มนะ เออ ผมเล่นแบบสี่สิบแม่งเลย มาวัดสุดไปเลยคุณดู ดูซิว่ารอบนี้มันจะเกลืออีกหรือเปล่าคือรอบนี้คลิปที่สองแล้วนะ ยังไงเพื่อน สวย วายมาแบบนี้ครับไหลไปจังหวะนี้โอเควายลง สวยโอ้โหนิดเดียว โหเธอนิดเดียวเองนะ ยังไงเพื่อน โอ้ มาเบ็ดยี่ไปคนดู เกลือเกินต้าน จังหวะนี้ ไหลไป อืม ยังไงเพื่อน โอ้โห มันก็ไหลอยู่นะ แต่ว่ามันไม่คุ้มเลยคุณดู ตอนนี้เหลืออีกสามร้อยนะครับ มา ลองซื้อดูแล้วกัน สักเบ็ดสองบาทแล้วกัน เบ็ดต่ำสุดเลย สองร้อยบาท ซื้อสองร้อยบาทไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า สิบห้าหมุนฟรี ไปรับชมกัน ครับ หนึ่งคอมโบต่อหนึ่งตัวคูณนะครับ แต่คอมโบน้อยมากอะฟรีอะ โอ้ยเหลือเจ็ดหมุน เอาหน่อยเพื่อน โอ้โห ยังกล้ามเหมือนคนดู ให้ตายเดี๋ยวพวก แม่งขนาดคูณแปดนะเนี่ย ดูดิ ดูดิคนดู โอ้โห หมุนสุดท้าย เกลือจัด โอ้ ซื้อไปสองร้อยเชี่ย เกลือเกินคำบรรยาย ให้ตายเถอะพวก ทุนพันก็ไม่เหลือว่ะคลิปนี้ ขนาดเว้น เว้น เอ่อ ช่วงระยะที่ ช่วงระยะห่างแล้วนะ ที่กลับมาเล่นอีกทีนึง ก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิม มาเอาให้หมดเลยคนดู จังหวะนี้ ไป เบ็ดยี่ เหลือร้อยห้าสิบ อือหือ ไหลไปเพื่อนจังหวะนี้ เฮ้บ สวย โอ้โห คอมโบเดียวนะครับ แปดนาทีแล้วนะ ยังไม่แตกเลย สวย เจ โอ้โห เกือบจะเป็นวายอยู่แล้ว อืม เหลือหนึ่งร้อยบาทสุดท้ายก็ดู และวายแบบนี้ วายแบบนี้ วายแบบนี้ ไหลไป ไหลไป อื้อหือ โอ้โห อย่างก้ำเลยคนดู โอ้ อืม รีรอบที่สองแล้วนะเนี้ย เหลือสองร้อยสี่สิบ มา หวดเบสสี่สิบเลยคนดู หวดไป อ่ะ เทอร์โบ เฮิบ เฮิบ โอเค หมดแล้วคุณดู หมดแหละ อ้าว หมดแล้วล่ะ แป๊บเดียวเองนะ เหลือสิบสี่บาท แปด แปด อ่า เหลือหกบาท กดไป โอเคนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะ เพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคนะครับ ใครที่ชอบยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะคุณดูนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามด้วยครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ